อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีนี่ลมหนาวมาแล้วเห็นธงไหมลมพัดปลิวสวายเลย วันนี้เป็นวันแรกนะ 25 ตุลาคมผมมาเปิดโครงการใหม่นะนี่กำลังอยู่โล่งๆเลยนะครับ10 กว่าแปลงแต่แปลงนี้วันนี้นี่25 ตุลาคมนี่ดูธงนี่ปลิวแดดนี่กำลังสดใสเลยดูท้องฟ้า ธงปลิวอากาศหนาวมา ผมอยู่ที่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีน้ำไม่ท่วมนะ 25 ตุลาคมนี่เป็นอย่างนี้เลย จะพามาดูแปลงนี้ก่อนแล้วกันแปลงที่ล้อมรั้วนี่นี่บรรยากาศอย่างนี้นี่ไม่ไกลกรุงเทพแต่ข้อสำคัญคือน้ำไม่ท่วมแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจของท่านนะอย่าเพิ่งด่วนสรุปตัดสินใจแล้วกัน อันนี้คือสาธารณะนะครับออกไปหน้าโครงการหน่อยเดียวห่างจากลาดยางเนี่ยประมาณสักข้างหน้านี่เดี๋ยวจะลาดยางหมดแล้วข้างหน้าเลยธงไปนิดเดียวนะครับประปามีไฟฟ้ามีนี่ประปาอยู่นี่นี่เห็นป่ะเห็นเสาไฟไม่พูดภาพเลย ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านทั้งหมดนะครับอันนี้มันจะดูแบบยังไม่มีใครมาปลูกบ้านเพราะผมเปิดโครงการวันแรก 25 ตุลาคมวันนี้แหละนี่ กลับมาจากจังหวัดตากไปทอดกฐินมาก็ลงสนามเลยแปลงเนี่ย2 ไร่ครึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าดูหน้าผมมากเดี๋ยวปวดหัวกลับกล้องก่อนเดี๋ยวตามไปดูครับไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง อ้าวกลับกล้องแล้วนี่วิวภูเขาหมดเลยนะครับ บรรยากาศมันก็โอเคนะ2 ไร่ครึ่งนะครับพร้อมรั้ว แปลงเนี้ยเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ด้านหนึ่งเนี่ยนะด้านนี้ก็ประมาณสัก50 เมตร50 คูณ 70แล้วกันนะครับขนาดคร่าวๆนะกำลังพอได้สัตว์พอได้ส่วนเลยนะก็ขายไปหลายแปลงเลยเหมือนกันนะครับแต่ขายตอนยังไม่พร้อมนะตอนนี้เริ่มเปิดโครงการแล้วโฉนดซื้อปุ๊บเอากลับบ้านได้เลย ซื้อปุ๊บเอากลับบ้านได้เลยแปลงที่มีรั้วเนี่ยผมเรียกว่าแถวนี้ผมเรียกว่า เขาเรียกว่าเนินสยามแล้วกันเนินสยามอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณสัก100 กว่ากิโลนะครับ100 กิโลนิดๆ110 กิโลเห็นจะได้ประมาณนี้นะอันนี้เรียกว่าแปลง B2 เห็นไหม2 ไร่ 2 งานเขียนไว้ด้านล่างคำว่า B2 นะ นี่ ประมาณ50 คูณ 70นะได้บรรยากาศอย่างนี้เลย เห็นตรงที่ผมจอดรถไหมแถบนั้นก็ขายไปหลายแปลงแล้วไฟฟ้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเขาเดินมาให้นะครับประปาก็ นะให้มาปลูกบ้านเธอมาปลูกบ้านแล้วก็พร้อมได้เลยพร้อมอยู่ได้เลยนะเอาน้ำเข้าไฟเข้าเรียบร้อยเข้าบ้านได้เลยนะครับ ก็ข้างหลังมีเยอะเลยนะ ท่านเห็นหลังคาแดงๆนะไหมผมไม่ได้ซูมให้ท่านเห็นเขาเรียกว่าอบต.บ้านโค้งแปลงนี้อยู่ใกล้ๆอบต.บ้านโค้งมันอยู่ใกล้เส้น333อ่ะ333อ่ะนะไม่ไกลมากนะเส้นหลักที่จากกรุงเทพมา อันนี้เหรอมายังไงเหรอมาทางนครปฐมก็ได้เส้นกำแพงแสนนะครับมาทางสุพรรณก็ได้มาได้หลายเส้นหลายทางเลยอ่ะเนาะแต่ผมกำลังจะสื่อสารให้ท่านรู้เนี่ยว่าน้ำมันไม่ท่วมแต่ถ้าท่านแถบเนี้ยเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยท่านขับรถมาท่านจะเห็นน้ำท่วมเลยนะแต่ไม่ได้ขึ้นถนนนะสองฝั่ง <laughs> ไม่ใช่สองขวางสองฝั่งทางน้ำปิ่มเลยนะช่วงนี้สุพรรณปีนี้นี่น้ำค่อนข้างจะมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ดูเป็นบางแปลงไปนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงดินเป็นดินค่อนข้างจะดินร่วนเลย คงไม่ต้องพาดูหรอกมั้งไอ้ที่มีรั้วทั้งหมดดูง่ายๆเลยนะผมเรียกว่าแปลงเนินสยามแล้วกันเนี่ยแถวนี้จริงๆมีทั้งหมด 18 แปลง18 แปลงนะครับไปแล้วก็ประมาณ 4-5 แปลงเพราะต้องบอกที่บอกไปตอนต้นเนี่ยเนาะว่ามันยังไม่เปิดโครงการบางคนเห็นผมทำปุ๊บก็แวะมาดูแล้วก็ซื้อเลยนะโฉนดออกเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านได้ปั๊บเลยเป็นทางเลือกแล้วกันเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยวผมพยายามจะโชว์ให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับข้างหน้ามีแต่หมู่บ้านทั้งนั้นแหละนะครับหมู่บ้านเยอะไปหมดเลยนะครับจุดเด่นของแปลงนี้คือภูเขาผมเชื่อว่าเนี่ยนะผมรีวิว 25 ตุลานะประมาณปีหน้าแล้วกันลมหนาวปีหน้าปีนี้มันจะไม่ทันหรอก หลายท่านต้องมาปลูกบ้านแถวนี้กันตากอากาศกันพึบพับแน่นอนเลยผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวตรงนี้ดายหญ้าให้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเนี่ยมันเป็นต้นไม้เดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองมาดูแล้วกันหรือถ้าไม่ชอบแปลงนี้ก็ลองมาดูเฉลี่ยต่อไร่ 420,000 เฉลี่ยต่อไร่นะ 420,000 ผมยังไม่ได้บอกเลยราคาเลยเดินหนีละแปลงที่ล้อมรั้วเนี่ย2 ไร่ครึ่งนะครับ2 ไร่ครึ่ง มารวมราคาขายเนี่ย1,50,000นะ1,50,000โฉนดครุฑแดงนะแต่มันมีรั้วประมาณ100,000นะครับก็ตีไว้1,150,000พร้อมค่าโอนทั้งหมด 1.15 ล้านพูดง่ายๆหมดนี่เลยนะที่ล้อมรั้วนี่เลยเป็นแปลงตัวอย่างเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านหน้าโครงการนะครับในโครงการเนี่ยนะเป็นสาธารณะแล้วนะเป็นถนนสาธารณะแต่กว้างประมาณสัก6 เมตรประมาณ6 เมตรได้นะ รวมไหลก็ประมาณ8ได้ค่อนข้างจะกว้างเลยอะแต่อยู่6 เมตรแล้วกันนะครับ เป็นถนนหินคุกแต่หน้าโครงการเป็นต้นไปเดี๋ยวลาดยางหมดเลยเดี๋ยวเราท่านมาดูแล้วกันเนาะเป็นทางเลือกนะครับแถวนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะ200,000ก็มี 300,000ก็มี 400,000ก็มีนะครับมีหลากหลายราคานะครับแปลงนี้ไม่ได้เป็นแปลงถูกๆนะเป็นแปลงที่ราคาค่อนข้างจะพรีเมียมสูงนิดนึงเหตุผลเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองมันอยู่ใกล้ ตลาดมันอยู่ใกล้ อะไรล่ะสาธารณูปโภคทุกอย่างแล้วมันอยู่ดีวิวหุบเขาอย่างนี้เลยนะครับแล้วดินเนี่ยมันเป็นดินที่ไม่ใช่ดินทรายมันเป็นดินลักษณะของ ดินร่วนมีส่วนผสมของทรายน้อยมากนะครับ แปลงละ200,000ผมก็มี100,000ผมก็มีแต่มันไม่ใช่แนวทางนี้นะมันเป็นอีกแนวทางอื่นนะ มันมีให้เลือกหลายโครงการใครมาช่วงนี้นะว่างๆขับรถมาแล้วกันขับรถมาเจอกันที่อบต.บ้านโค้งมาเจอกันแล้วเรามาช้อปปิ้งดูแล้วกันชอบไม่ชอบไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน มันยังต้องบูรณะอีกนิดนึงเพราะว่ามันเพิ่งผ่านหน้าฝนนี่อย่างแปลงนี้3 ไร่เอาปะล่ะก็คูณไปดิไร่ละ420,000มันมีหลากหลายขนาดนิดนึงทิศเหนืออยู่ทางนี้นี่ทิศเหนืออยู่ตรงนู้น บางคนบอกเอ้ยฉันชอบหันหน้าไปทางทิศใต้เอาก็มีช่วงนี้มันมีให้เลือกเยอะบางคนบอกฉันชอบหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเอาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นลองมาเลือกดูแล้วกันนะครับ เปิดอีกหลายโครงการเหมือนกันแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาชมก่อนก็ได้เป็นทางเลือกนะครับลมแรงมากดูธงดิขาดลุ่งลิ่งแล้วเพิ่งติดได้ไม่นานนี่เองเพราะว่าลมมันแรงมากนะครับ ลมแรงไม่แรงดูธงเป็นหลักแล้วกัน นู่นแหละทั้งหมดเลยแถบนี้มันมีหลายโครงการนะครับเดี๋ยวท่านมาท่านจะได้มาชมนะครับ ลองถือโอกาสมาดูแล้วกันดูที่เนี่ยดูช่วงนี้เหมาะครับว่าน้ำท่วมไม่ท่วมหลอกกันไม่ได้หรอกเพราะช่วงนี้มันกำลังท่วมไงจะได้รู้กันเลยว่าท่วมไม่ท่วมนะครับ บางที ไปดูตอนที่มันเลิกท่วมแล้วบรรยากาศตอนนั้นมันก็จะไม่มีให้เห็นนะนี่ ไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับอันนี้ยังไม่น่าโครงการนะผมไม่อยู่กลางๆนะ นี่เป็นกลางๆนะครับเนี่ย นู่นนะยันท้ายสุดนู่นเลยนะครับท้ายสุดเลย ไปดูตอนตรงทางเข้ากันว่าเป็นไงบ้างนะครับ เหมาะเอาไว้ปลูกต้นไม้ก็ได้นะหลายคนก็ซื้อไปปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ก่อนอีก5 ปี 10 ปีก็มาปลูกบ้านกันก็ลองดูไปนะครับ ข้างหน้ามีบึงน้ำด้วยนะ ไปดูกันเดินดูกันไปดูเรื่อยๆนะครับ โอ้ลมแรงเหมือนกันวันนี้ เนี่ยผมให้ดูบรรยากาศแปลงละ1 ไร่ก็มีนะ1 ไร่ก็มีนะครับ ไร่หนึ่งก็ 420,000 อ่ะลองมาดูแล้วกันลองเป็นทางเลือกกับท่านดูแต่วันนี้ผมนำเสนอแปลงล้อมรั้วก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่งงนะครับพูดมากเดี๋ยวจะงงนะครับ แปลงนี้เหลือเยอะเพราะเพิ่งเปิดนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมบอกกับเหลือบางโครงการเหลือหนึ่งแปลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่แปลงนี้มันเหลือเยอะนะครับเพราะเพิ่งเปิดวันแรกๆนะครับ นี่ไปดูหน้าป้ายเขียนว่าอะไรกัน เห็นไหมฮะ มีตั้งแต่2 ไร่แถบนี้จะเป็น1 ไร่2 ไร่นะครับโครงการที่14 12ของบอยเศรษฐีนาคราชนะครับลองมาดูเอาลองมาดูเป็นทางเลือกกันนี่ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะหาว่าโกหกแปลงตรงศาลาก็มีนะ1 ไร่1 ไร่1 ไร่มีหลายแปลงอยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูบึงน้ำเดี๋ยวโชว์บึงน้ำนะครับ เส้น333นี่ถ้ามาลัดทุ่งไม่ได้มันแค่กิโลเดียวถ้าลัดทุ่งนะแต่ถ้าตามถนนก็ประมาณ2 กิโลนะครับช่วงนี้ถนนกำลังทำนะครับกำลังทำนะครับถ้ามาอาจจะเห็นลูกลงลูกรังกำลังทำบ้างนะครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับ นี่ หน้าโครงการอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเลยนะทางเข้าเลยนะแต่ของเรานี่ออกไปตามเสาไฟฟ้าตรงนู้นนั่นก็จะเริ่มเลี้ยวละเลี้ยวขวาละนะครับออกไปเส้น ที่มีชุมชนเยอะนะครับ เข้ามาไม่ไกลมากครับนี่เห็นบึงน้ำป่ะ เนี่ย เก็บน้ำได้สบายสบายเลยบึงน้ำนี่มันเป็นแปลงใหญ่นิดนึง5 ไร่กว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับเอาแปลงย่อมๆก่อนนี่ พยายามจะให้ดูภูเขานะท่านดูภูเขานะ เห็นป่ะภูเขาห้อมล้อมเลย ดูต้นหญ้าดินะครับ อ่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่านแล้วกันนะครับวันนี้ยังไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวให้รอให้ท่านมาชมก่อนแล้วแปลงนี้ที่เรียกว่าเนินสยามนะครับผมจะพามาชมเรื่อยๆมาดูบรรยากาศเรื่อยๆมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูเป็นทางเลือกกับท่านนะครับหนีน้ำนะครับ <laughs> มาอยู่ที่นี่ได้ อ่ะสำหรับแปลงนี้คร่าวๆผมบอยเศรษฐีนาคราชฝากด้วยแล้วกันเนาะโชคดีมีความสุขเนาะใครชอบฝากพิมพ์ว่าชอบหน่อยแล้วกันนะครับร่ำรวยมีความสุขถูกรางวัลที่1ทุกท่านเลยจากผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ